ก้องซด พชร์มู สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีค่ะ พชร์มูค่ะ
เอ้ยพี่พศหน้าเปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะทำมาเยอะค่ะ
<laughs> เมื่อวานพี่พศถ่ายไวเป้ง
ถ่าย ค่ะ
ถึงตีสี่ตีห้าวันนี้ไม่ไหวขอพัก
ใช่ น่าไปกองถ่ายเขาเพราะว่ามีพระเอกนางเอกยุค เก้าสิบ เต็มเลย หญิงชัดชายอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เขากินปาร์ตี้กัน
ไม่เขาเขาเอาเขารับเชิญในหนังเขาด้วยเธอ
อ๋อดูอ๋อเธอรู้ได้ไง
ฉันรู้ทุกอย่างฉันไม่ใช่ด็อกเตอร์
อ๋อ แล้วคุณรู้เรื่องนี้ไหม
รู้
อ่ะยินดีกันยินดีก่อน
ฉัน ฮะใช่ใช่
ยินดี
เพราะว่าคนนี้เขาเป็นด็อกเตอร์แล้วไงด็อกเตอร์ก้องใช่ไหม
ดรก้องปิยะ
ต่อไปนี้จะให้เรียกด็อกเตอร์ก้องหรือด็อกเตอร์ปิยะคะ
เรียกดรก้องปิยะค่ะ
ด็อกเตอร์ก้องปิยะนะคะอืมด็อกเตอร์
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อวานที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พี่ดาบแล้วก็คุณแม่ธิการ
ค่ะ
ก็ได้เอ่อ
ให้
มอบปริญญาบัตรนะครับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้เมื่อวานรับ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 พระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ใช่ ทุกคนก็ปลาบปลื้ม พวกเพื่อนๆก็ปลาบปลื้มว่ามีด็อกเตอร์คนแรกในกลุ่มนะคะ
ในกลุ่ม นะคะแต่เป็นดรก็ยังมีสามีผัวได้
อ๋อด็อกเตอร์ไม่คันนะลูก
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เชฟคนนี้น่ารักมากเลยหน้าเหมือนเกาหลีแต่เป็นคนไทยชื่อเชฟ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ปองครับ
เชฟปองจากร้าน
แหลมเจริญซีฟู้ดครับ
สาขา
เซ็นทรัลพระรามสามครับ
นี
ฉัน่
หกครับ
เปิดเมื่อไหร่
<laughs> เปิดมานานแล้วครับ
เออถามได้ตอบได้
กี่โมงถึงกี่โมง
<laughs> สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งครับทุกวัน
เวลาห้าง
อ่า
เลย
เปิดห้างปิดนะคะ
เชฟอยู่ประจำที่แหลมเจริญพระรามสาม
อ่าอยู่ทุกที่เลยครับ ดูแลทั้งหมดเลย
อ๋อ สาธารณะเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> เชฟเขาหล่อเขาไปได้ทุกที่ไงเออ
ดี เออ แหลมเจริญนี่มีตำนานมามากเลยคุณประชัยรู้ไหม
ค่ะ
อ่ะถามสิ
แหลมเจริญแต่ก่อนตอนลูกเล็กๆเนี่ยพาไปกินกุ้งกุ้งเขาตัวน้อยๆอย่างเงี้ยหวานๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขาเริ่มมาจากที่ระยองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้นตำรับของแหลมเจริญซีฟู้ดคือมาจากระยองครับ
งั้นเจ๊ปองเล่าดีกว่าเดี๋ยวพี่จะผิดเพี้ยน
อ่ะเชฟปองเล่าเลย
ครับที่แรกเนี่ยก็มาจากจังหวัดระยองนะครับเริ่มจากเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็จะมีชาวระยองเนี่ยเป็นชาว local เนี่ยเข้ามาทานนะครับพอพอมาทานเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดเป็นแบบว่าปากต่อปาก
อืม จ้ะ
ถึงความอร่อย
นะครับ ถึงความอร่อยครับ
ใช
อืม
พ่อพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็เลยกลายเป็นร้านดังประจำจังหวัดระยองจนแบบใครไปจังหวัดระยองเนี่ยไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวจังหวัดระยองและชาวทุกทุกจังหวัดเลยนะครับก็คือถ้ามาระยองเนี่ยก็จะต้องแวะมาทานที่แหลม
ถูก ใช่
อ่
ก็
เจริญ
า
เขาจะถามว่าเวลาไประยองกินไหนเขาจะใช้คำว่าแหลมเลิน
อ่า
ไปไหนไปแหลมเลิน
และสาขาที่มาเปิดในกรุงเทพตอนนี้มีกี่สาขาละ
ประมาณ สี่สิบ กว่าสาขาแล้วครับ
โอ้โ
เยอะมากเ
ตอนนี้ใช่ครับ
หเยอะมาก
ลยสี่สิบกว่าสาขาแล้วนะคะวันนี้เลยและสาขาที่เราจะแนะนำคือสาขาเซ็นทรัลพระรามสาม
ถูก
ง่ายๆมากๆไปได้เลยอยู่ชั้นหกนะคะซึ่งเรียกว่าบนบนชั้นหกนี้เป็น destination ของร้านอาหารร้านอาหารเต็มทั้งฟลอร์คุณ
ค่ะ
คอนเซปต์ร้านที่พระรามสาม
ครับจริงๆแล้วก็คือแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยเป็นร้านอาหารแนวครอบครัวนะครับที่จะโดดเด่นในเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ระยอง
อืม
คือเป็นอาหารไทยซีฟู้ดที่มีรสชาติจัดจ้าน
อืม
ไม่ประนีประนอมนะครับคือมาแล้วแบบว่าถึงใจแน่นอนอ่า
ซี้ดซ้าด ซี้ดซ้าด
และและเจและเชฟอะจัดจ้านถึงใจไหมเชฟอะ
ซีซ่าแน่นอน อันนี้ต้องลองครับ
อ๋อ
<laughs> ต้องลองชิม
คือ เชฟเขาให้ลอง แต่คนจะลองอะจะไหวหรือเปล่า
เออ
กลัวจะเสียเสีย
อาจจะหัวใจวายก่อน
เออ นะคะ เชฟขา แล้วเมนูเด่น ๆ ที่แบบทุกคนไปต้อง
เอกลักษณ์จุดเด่นเออ
ต้องสั่งเลยล่ะคะ
โอ้อันนี้ signature ของแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับที่เราเป็นต้นตำรับเจ้าแรกนะครับคือปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ค่ะ
อ่
ครับ
จริงค่ะ
ามีค่ะอยากรู้คุณสาขาคุณสี่สิบ สี่สิบสาขาอะไรเงี้ยแล้วรสชาติมันจะเหมือนกันทุกสาขาเหรอ
อืม เออ คุมได้เหรอ?
ก็จริงๆเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเนื่องจากแหลมเจริญเนี่ยเราเปิดมานานตอนนี้
ค่ะ
สี่สิบห้า ปีแล้วเราก็ผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมานะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เราก็จะมีครัวกลางครับที่คอยควบคุมเรื่องสูตรซอสต่างๆนะครับรสชาติให้คงความอร่อยไว้ทุกสาขาแล้วก็ถ้าตัวไหนเนี่ยไปทำที่ครัวกลางแล้วเรา test ดูแล้วมันยังสู้กับทำสดๆหน้าสาขาไม่ได้เนี่ยเราก็จ
อืม
ไม่เอา
ะทำที่หน้าสาขาใช่จะทำที่ครัวกลางแล้วนอกนั้นยังมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ด้วยครับคอยวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แต่ไงงงปะไทยไหมปลากระพงเขานะทุกสาขาก็จะตัวเท่านี้เหมือนกันเลย
ใหม่ๆอยู่เสมอ
ไซซ์ เขาคัดไซซ์พี่ก้อง
คุณคุณเลือกวัตถุดิบยังไงอะฮะ
ก็มีการคัดไซส์ครับตั้งแต่จากซัพพลายเออร์ที่เป็นเก่าแก่นะครับเราใช้บริการกันมานานนะครับอ่าแล้วก็ทาง
อืม ค่ะ
process ของการทำปลาเนี่ยก็จะเป็น process ที่ลับเฉพาะนะครับที่ครัวกลางของแหลมเจริญเนี่ยเรามีเทคนิคหลายๆขั้นตอนที่พิเศษ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปทานปลากะพงทอดน้ำปลาแบบเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเจอว่าแฟบ แต่แหลมเจริญจะไม่เหมือนที่อื่น
ฟ
ตรงูที่ฟู และจริง ๆ เพราะส่วนใหญ่ไปทอดมาแล้วบางคนบางร้านเนี่ยเขาทอดไว้ด้วยเนาะ แล้วค่อยเอาไปลงน้ำร้อนน้ำเออ
เออแม่ ดำเชียร์บุรีน้ำมันดำมาก
แล้วก็ไป พอลูกค้าสั่งเขาก็จะไปแบบว่าทอดใหม่อีกที แต่ที่นี่ทอดใหม่หมด เพราะว่าฟู เพราะว่าดูสิมีความสด
อืม อ่ะบอกบอกบอกโปรโมชั่นกับเบอร์ก่อนที่เซ็นทรัลพระรามสาม
ค่ะ
ครับผมก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผู้ชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ นะครับเป็นเบอร์ของสาขาเซ็นทรัลพระรามสามนะครับก็สามารถรับสิทธิพิเศษคือมาทานที่ร้านนะครับก็บิน
อืม
หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับเลือกรับเมนูฟรีได้นะครับระหว่าง
โอ้โห
ว้ายใจใหญ่
ใช่ครับ
ให้อะไรบ้างคะ
ยำปลาข้าวสารครับหรือว่าเป็นห่อหมกปลาอินทรีก็ได้
อืม
โอ้ตายแล้ว
นะครับ
โอ๊ย
อ่า
คุณทุ่มมากเลยเนาะคุณเป็นเจ้าของร้านเหรอ
เออ ร้านเขาใจใหญ่ เพราะว่าเขาอยากให้คน เพราะมันเป็นครอบครัวไง ลูกค้าที่มาเนี่ยเป็นครอบครัว เขาก็จะได้ใจครอบครัว
คือ โทรไปเลยตอนนี้ไปจองก่อนเที่ยงนี้ก็ได้ไปกินหรือเย็นนี้ก็ได้หรือจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยโปรโมชั่นเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าในเดือนสิงหาคมนี้แล้วครับ
โอ้ยไม่กี่วันแล้วนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่หรือ
อา
Line แอด
แหลม
แหลม A L A E M นะคะหรือ Facebook แหลมเจริญไปกินครบ
ค่ะ ใช่
หนึ่งพัน บาทเป๊ะมอบเลย
นี่
ห่อหมกปลาอินทรีหรือไม่ปลาข้าวสารอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกเลยง่ายมากเลยนะคะ
กับปลาข้าวสาร ค่ะ ถูก
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผัดไทยขา
ค่ะ
หิวแล้วค่ะ
ได้ชิมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ชิมแทนคุณผู้ชมเลย
ได้เลย
นี่หอยนางรม
อ่ะคุณปิดเบรกสิคะ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะ เรามาชิมด้วยกันค่ะ แล้วจะเรียกว่าทุกคน เรามาทานด้วยกันนะคะ ช่วงนี้พักหัวเข่าแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ ก้องซดพชร์มู
พักแล้วเหรอ
ตอนดีเออ
อ่า
เอามาแนะนำค่ะ
เชฟดาริงคะ
เริ่มจากปลากระพงทอดราดน้ำปลาเลยดีไหมครับอันนี้ผม
ดีค่ะ
ได้
เตรียมมาคือมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของแหลมเจริญด้วยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตราดน้ำปลานะครับสูตรพิเศษของแหลมเจริญซีฟู้ด
เออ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  ค่ะ
ครึ่งเดียวพอค่ะ อีกครึ่งจะเอากลับบ้าน
มา <laughs> ราดไปเลยค่ะไม่โกง
ว้ายแต่น้ำปลานางนัวนะ
น้ำปลาคุณทำไมถึงพิเศษคนอื่นเขานะที่รัก
น้ำปลาเราเนี่ย <laughs> มีความหอมนะครับมีความหอมรสชาติกลมกล่อมนะครับแล้วเป็นน้ำปลาเนี่ยเราใช้น้ำปลาจากระยองนะครับต้นตำรับ
เออ อืม
อืม
ดั้งเดิมเลย
วางไว้
อืมเดี๋ยวมันหกนะ
เดี๋ยวโค่น
และและซีฟู้ดคุณเด็ดยังไง
ช่วยจับ ซีฟู้ดเราเนี่ยก็เด็ดที่น้ำมะนาวนะครับสดคั้นสดนะครับแล้วก็
เออ
อืม
พริกเนี่ยสังเกตว่าสีเนี่ยจะยังเขียวสดนะครับเขียวสด
จริง
เดี๋ยวจะ
นี่นะ
ไม่ช้ำ
ลองกินแบบจะกินแบบไม่มีไม่มีไม่มีพริกก่อนนะแบบแบบกินเปล่าๆก่อนนะ
เออ
อ่ะมา
อุ๊ย
อืม
ผมช่วยครับ
อุ้ยปูมากเลยเนาะปูมาก
ปลาสดไหม ปลาสดไหม
สดซีปูมากปลาเนื้อปลาคุณปูเนาะ
ใช่ครับ
ใช่หนูบอกแล้วร้านเขาปลาเขาฟู
อืม อืมเดี๋ยวเรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสิ
อืม หนูเห็นพี่ปะ พี่ขึ้นสวรรค์ไปยัง
อืมนี่
ตายปลาสดมาก แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
อืม
อืม กินข้าวเลยเหรอแม่
ครับ ต้องเติมข้าว
เอาแล้วแม่เอาจริงเอาจังเหรอแม่
เปล่า
อ่าก็คือ
อ่ะต่อ
จะจะได้จะได้รสชาติคนละแบบครับคือถ้าชอบแบบเผ็ดจัดจ้านหน่อยก็ก็คือแนมน้ำจิ้มซีฟู้
อืม
อืม
ดไปได้บนปลาเลยนะครับหรือว่าถ้าชอบไม่ทานเผ็ดเนี่ยรสชาติกลมกล่อมเนี่ยก็คือทานไปกับซอสน้ำปลาได้เลย
ค่ะ เวลาทานพี่ชอบกินหัวมันกรอบไหม ไหนไปหักหัวมากินหน่อยสิกรอบไหม
อ่านี่ผมช่วยจับนะครับ
มาหักหักเอง
อืมอืมนี่คุณคุณปอง
อุ๊ย
น้ำเออ
อ่า
ว้าย
ซีฟู้ดคุณรสมากเลยนะ
อ่าครับผม
คุณผู้ชมฟังเสียงนะฟังเสียงนะ
ขอบคุณครับ
ฟังเสียงนะ
อืม
ฟังเสียงนะ อืม กรอบไหมล่ะ
อืม
พี่เคี้ยวฟันพี่เอง
กรอบไหมล่ะ
อืม อร่อย กรอบมาก อืม ก้าง
นี่ลองจิ้มสิ
อืม คุณ
น้ำปลาคุณดีมากไม่แบบมันนวลมากเลยเนาะ
ใช่ครับมันจะหอมครับแล้วไม่มีไม่มีกลิ่นเหมือนคาวน้ำปลามากครับมันจะ
อืมทอดได้
อืม
กลมกล่อม
กรอบมากเลยอ่ะ
<laughs>
กรอบเสียงนี่เสียงนะจิ๊กนี่ไม่ได้กรอบไม่ได้ฟันแตกนะกรอบ
กรอบบอกแล้ว
ต่อไปอะไรฮะที่รัก
ต่อไปเดี๋ยวผมเริ่มจากทางนี้เลยนะกันนะครับเป็นเมนูหอยนางรมนะครับหอยนางรม
หอย
อืม
เนี่ยเราคัดไซส์ใหญ่พิเศษนะครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับแล้วก็
ใหญ่จริง นี่
อืม
มีเครื่องเคียงให้นะครับก็คือ
คุณผู้ชมดูหน้านี่
อืม
ใหญ่ไหมล่ะ
อืม ใหญ่จริงนี่ต่อพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
อย่างจริงๆครับ ก็สามารถทานพร้อมกับเครื่องเคียงได้หรือว่าบางคนชอบรสจัดก็อีกเช่นกันครับเราสามารถแหนมน้ำจิ้มซีฟู้ดเราขึ้นไปได้อีก
แท้ๆเลย
top ไปได้อีกนะครับอันนี้
มีหอมเจียวนะถ้าไม่มีไม่ได้นะต่อ
ต่อไป
ครับ
ไปค่ะ
อันนี้เป็นเมนูหมึกไข่นะครับนึ่งมะนาวครับก็
อ่ะ
อ่ามาชิม
เอกลักษณ์ก็คือจะเป็นหมึกพร้อมกับไข่ข้างในนะครับรสชาติก็จะจัดจ้านมากสไตล์แหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ
อืมเดี๋ยวลองชิมซิอ่ะพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
อ่า
ไข่สดนะ
โอเคครับก็ถัดมานะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นเมนูหอยเชลล์อบเนยนะครับซึ่งหอยเชลล์เนี่ยเราก็จะเป็นใช้คัดไซส์ใหญ่พิเศษนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ใช้มาอบกับซอสเนยของแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ
ที่ที่ดูเหมือนเป็นเจลลี่นั่นคืออะไรคะเป็นเจลลี่หยุ่ยๆเนี่ยนะคะ
อ่าเป็นเป็นเหมือนเคลือบเคลือบตัวหอยเชลล์ไว้ครับเพื่อ
อืม
อืม
เคลือบเคลือบความชุ่มฉ่ำของหอยไว้ครับแล้วก็ตัวซอสเนี่ยก็จะมีรสชาติของเนยกระเทียม
เดี๋ยวชิมชิมแทนคุณ
อ่า
ต่อไปเลยฮะต่อไปเลย
ผู้ชม
ครับต่อไปเป็นเมนูห่อหมกปลาอินทรีนะครับเป็นหนึ่งในเมนูที่ ร่วมรายการพิเศษนะครับของเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ
อืม
ห่อหมกปลาอินทรีครับความพิเศษคือจะมี texture ของคัสตาร์ดนะครับคือจะไม่หนักมาก
นี่
body จะไม่หนักมากนะครับสามารถทานแล้วเหมือนละลายไปในปาก
นี่อันนี้เลยทั้งอันเลยกินทั้งอันเลยนี่
ได้เลย
อันเล็กพอดีคำ
<laughs>
นี่โอ้โห นี่
อืม
นี่ครับ
คุณผู้ชมดูนี่หอยเชลล์นะหอยเชลลี่
ก็จะ ละมุนนะครับละมุนละลายในปากพร้อมกับข้าวก็คือเข้ากันมากนะครับ
อือหือ
อืมหอย
อ่าส่วน
อืม
เชลล์
อร่อย
ต่อไปค่ะ
อืม
เมนูต่อไปก็เป็นยำปลาข้าวสารนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับถ้าเกิดว่ามาใช้สิทธิพิเศษที่เซ็นทรัลพระรามสามนะครับทานครบ
อืม
หนึ่งพัน บาทนะครับก็เลือกได้เลยเป็นยำปลาข้าวสารหรือห่อหมกปลาอินทรีนี่ครับซึ่งยำปลาข้าวสารเนี่ยก็มีความพิเศษอีกเช่นกันคือเป็น signature ของแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับตัวปลาข้าวสารเนี่ยก็จะเป็นปลาที่จับได้ในพื้นน้ำของระยองนะครับซึ่ง
คือ
เท่านั้น
เท่านั้นครับแล้วก็เอามายำในรสชาติจัดจ้านนะครับความกรอบของปลาแล้วก็ผสมกับตัวน้ำยำที่เข้มข้นนะครับ
อร่อย
ขอลองปลาข้าวสารหน่อยนะ
อร่อยอร่อย
อ่าครับ
อร่อยไหม
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs> ครับผมก็เบอร์แหลมเจริญเซ็นทรัลพระรามสามนะครับศูนย์
อืม
แปด หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ครับ
อืมค่ะแล้วก็
ต่อไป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 
อ่า
ช่องทางไลน์เนาะ
ช่อง
อืม
มีแอดข้างหน้าด้วยนะอืม
ทางไลน์ อ่าแอดครับ L A E M นะครับแหลมสั้นๆได้เลยนะครับ
แล้วก็ Facebook นะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยว่าแหลมเจริญซีฟู้ด
อ่า ใช่ครับ
อ่ะ
นะคะ
อันนี้อันนี้
อ่าตัวต่อไปนะครับเป็นกั้งผัดพริกไทยดำครับ
โอ
โอ้กั้งหาทานอร่อย้ยากนะ
ทานอร่อยยากครับ
อุ๊ยที่ร้านมีกั้งพริกเกลือปะ
โอ้
มีครับมีครับมีกั้งหลายประเภทให้เลือกเลยนะครับแล้วก็กั้งเนี่ยก็คือมาจากระยองนะครับ
ว้าย ค่ะ
อ่าคือมาคัดมาจากระยองใช่ครับ
ใช่กั้งระยองตัวใหญ่เนาะอืมนะคะ
อ่า
อุ้ยคุณก้องอร่อยไหม
<laughs>
คุณผู้ชมค่ะดูแล้วนะคะถ้ารู้สึกว่าทนไม่ไหวจริงๆนะคะไปได้เลยค่ะมื้อนี้นะที่เซ็นทรัลพระรามสามอยู่ชั้นหกนะคะเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะคะไปเลยนะคะ
โปรโมชั่นทานครบหนึ่งพันเลือกได้เลยจะเอาห่อหมกไปจีหรือเอายำข้าวปลาข้าวสาร
ใช่
เดี๋ยวต่อไปนี้อันนี้อยากกิน มาต่อไปรอบช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าพักก่อนพักก่อน
อ่าครับ
อันนั้นคือผัดอะไรอ่ะอ๋อปูเหรอ
พัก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 ก่อนไหม
อืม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 
ก้องซดพชร์มู ก็เลยค่ะบอกเบอร์กับบอกเบอร์กับบอกเบอร์
<laughs> ครับผมแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับสาขาเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ นะครับ
เปิดที่ชั้นพระรามสามชั้นหกนะคะ
ชั้นหกครับ
มาได้เลยค่ะอันนี้อะไรคะอะไรเพิ่งสิคะคุณ
ฉันจะกิน
อันนี้กัน
เดี๋ยวเอาตัวนู้นก่อนนะครับ
ไข่อ่ะ
อันนี้กันนะ
เป็นเมนูเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ สูตรเฉพาะแหลมเจริญซีฟู้ดครับ
โอ้ยปูเด้งมากอ่ะ
นี่ นี่คุณดูคุณดูนี่คุณดูอย่างนี้เห็นยังไงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ทำโชว์
เอออุ้ย
ไปดูกันสิ
ฉันอยากกินอันนี้ตักให้เราด้วย แล้วไข่ปลาเรียวเซียวอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
หาสดๆยากไง
เออเออแล้วต่อไปนี้
อ่า
แล้วก็
อะไรต่อไปนี้อะไร
อันนี้เป็นเมนูแกงส้มผักรวมไข่ปลาเรียวเซียวนะครับอ่านี่
เออ พอละเอาไข่ไม่เอาผัก
เน้นเน้นไข่นะครับ
อืม
พอแล้วลูกพอแล้วค่ะ
ครับ
ปวดปวดผมก็หลีน้องดีนะ
ครับ
ชิมได้ยังพี่ก้อง
ได้เลยนี่อันนี้ดีมาก
อะไรดีมาก
มันกลมกลืนนวล มา
อ่าคุณผู้ชมแกงส้มไข่ปลาจ้าไข่ปลายั่วๆจ้าอืม
แกงส้ม อืม
อืม แตกในปาก
ดีไหม
อืมไข่ปลาสดมากค่ะไม่เหม็นไม่เหม็นรส
อืม
อืม
อ่าครับก็จะมีความเข้ากับแกงส้มครับทานไปด้วยกันแล้วเข้ากันครับ
อืม
คุณผู้ชมค่ะหนึ่งพันบาทใช่ไหม
หนึ่งพัน บาทครับ
หนึ่งพันบาทรับห่อหมกหรือไม่ก็เลือกรับปลาข้าวสาร
ได้เลยครับ
แต่ห่อหมกอร่อยไหมเมื่อกี้พี่ก้องชิมแล้ว
อร่อยเนี่ย
อืม อ่
อื
อ่าอีกหนึ่ง
า
ม
เมนูครับพิเศษเลยช่วงนี้เอ่อเป็นอบวุ้นเส้นครับกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรแหลมเจริญ
นี่นี่นี่
นี่
อ่าความพิเศษคือจะมีความมีความนมมีความครีมมี่นะครับของของตัวซอสที่อบนะครับแล้วก็มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมครับ
คุณดูวุ้นเส้นเขาเก็บตั้งนานยังไม่ติดกันเลยอ่ะ
อ่า
ดูดีๆไหม
วุ้นเส้นที่ไหนก็ไม่ติดหรอก
ติดสิมันเป็นก้อนๆไง
ถ้าเป็นวุ้นเส้นไม่ดีอ่ะเนาะวุ้นเส้นแป้งมันจะแข็งไง
เออนี่คุณดูนะวุ้นเส้นแล้วคุณก็กินกับน้ำจิ้มนี่ก่อนเลย
อุ๊ยอยากกินวุ้น
อ่าใช่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เส้นอ่ะ
โหพี่ก้องทานได้ถูกเลยครับคือจริงๆแล้วอบวุ้นเส้นเนี่ยเราแนมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปนิดนึงที่กุ้งกับตัววุ้นเส้นเนี่ยมันจะยิ่งเข้ากันครับเดี๋ยวผมตักให้นะครับ
ถูกค่ะ เชฟขาขอชิมวุ้นเส้นหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าเค็มจบนะเพราะมันชอบดูดความเค็มไว้
โอ้ได้เลยครับ
นิดเดียวลูกนิดเดียวค่ะถ้าไม่เค็มผ่านนะคะอืมอ่าขอบคุณคร
อ่า ครั
บ
อืมั
บ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ๋อต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนะ
อ่ามีแนมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยผมก็จะแนะนำเลยครับว่ามันจะตัดกันได้ดีครับของรสชาติ
อืม อืมตัดตัดเลี่ยนนะเนาะ
อ่าตัดเลี่ยนครับ
มา
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับสองสามสี่
อืมอร่อย
สองศูนย์สองสี่ครับ
อืม
อืม
เยี่ยมเลย
อ่ะต่อไปน้ำพริกอะไรฮะ
อ่าต่อไปเป็นตรงกลางนะครับน้ำพริกไข่ปูครับอ่าก็เป็นรสชาติจัดจ้านนะครับพร้อมกับผักเคียงและไข่ยางมะตูมนะครับ
อืม
อืม
อ่า ทานด้วยกันก็จะเข้ากัน
ไข่ยางมะตอยนี่ต้มยากนะ
ทานเปล่าๆก่อน ทานเปล่าๆก่อนทานไข่ไข่น้ำพริกไข่ปูกับข้าวเปล่านิดนึงก่อนดูซิรสชาติเป็นยังไง
น้ำพริกไข่ปู เผ็ดไหมแม่
อร่อย
อืม คุณผู้ชมค่ะ เห็นแล้วอย่ามัวแต่นิ่งนอนใจนะคะ ไปเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้เลี้ยง Happy Birthday ก็ได้นะคะ ไปเลยที่เซ็นทรัลพระรามสามจ้า
อืมอืม
เปิดตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดแหละเนาะ เวลาเดียวกันนะ
ใช่ครับ
อันนั้นต่อเลยฮะ
อันนี้ข้าวคลุกใช่ไหมคะ
อ่า เป็นข้าวหยำปูครับอ่าเมนูนี้ข้าวหยำปูก็เป็นเมนูที่เราเพิ่งปล่อยมาได้ไม่นานนะครับ
อืม
ยำยังไงยำไงเอามายำ
ค่ะ
อ่า
เลย
อ่า
เดี๋ยวทำให้ อ่ะ
เราเวลาทานเนี่ยเราก็ต้องคลุกนะครับคลุกเคล้า
นี่ค่ะ
คลุกเคล้าวัตถุดิบนะครับอ่า
ช้อนใหม่หรือเปล่า
ฉันใหม่ค่ะ ไม่ได้ผ่านดิฉันเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมคลุกให้นะครับอ่า
ยังไงต่อพูดเรื่อยๆค่ะ
คลุกคลุกเคล้าวัตถุดิบนะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่ผัดถือให้จะได้เห็นด้วย
อ่า
อ่ะ มาค่ะ
เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งเนื้อปูนะครับเนื้อปูแล้วก็มีไข่ปูนะครับอ่า
โอ้ให้ข้าวเยอะอะ
เวลาทานเนี่ยก็แนะนำนะครับให้มีให้มีข้าวมีปูมีไข่นะครับ
อืม
แล้วก็ ควบคู่ไปด้วยกันเลยแล้วก็จะมีความพิเศษคือมีตัวน้ำจิ้มนะครับตัวน้ำจิ้มพิเศษของของเมนูนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะมีน้ำปลาจากทางแหลมแหลมเจริญนะครับด้วย
เห็นไม่ถึง
อ่ะ ถือก่อนเดี๋ยวหยิบให้
เห็นมาสิ
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
อ่ะเหยาะมามาเหยาะมา
รอน้ำจิ้มนิดนึงครับอ่า
อ่ะแม่ โอ้ยมือสั่นน่ะ
นี่ครับ
อยากกินจนมือสั่น
นี่น้ำจิ้มครับ
จิ้มเดี๋ยวจิ้มอันนี้เหยาะ
น้ำจิ้มนี้มีสูตรพิเศษของร้านเลยใช่ไหมคะ
สูตรพิเศษครับเราคิดค้นขึ้นมาให้มันสอดรับกับตัวข้าวหยำปูนี้โดยเฉพาะครับคือจะไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติ
จ้า ที่จริงเร่งรีบนะ เมนูเดียวจบเลยนะ ข้าวหยำปูนะ
ใช่ครับ
ได้ทะเลได้โอ้ซีฟู้ดได้ไข่ต้มหนึ่งรีบๆหนึ่งจานหนึ่งเมนูนี้ผ่านเลยนะคะเออ
โอ้อิ่มอร่อยเลยครับเมนูนี้
จ้า
อร่อยอร่อย
เอ้ยเดี๋ยวถามหน่อยถ้า เดลิเวอรี่ มันยังสดไหมเนี่ย
ก็ยังคงความสดอยู่ครับ Delivery เราสามารถทำได้ครับ
อืม ค่ะ
อ่า เพราะว่าเป็นเมนูที่ขายดีของ Delivery เหมือนกันครับข้าวยำปู
ใช่แหลมเจริญนะคุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ชมขานะ ยังไงก็ดี อ่ะที่ร้านนะคะ มีเซตเมนูอาหารให้เลือกจับคู่ได้ด้วย ยังไงคะ จับคู่
อ๋อก็ที่ร้านนะครับปกติก็จะมีโปรโมชั่นนะครับที่เราสามารถที่จะมีเมนูใหม่ๆนะครับเข้ามาในเซตเมนูแล้วลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสนุกกับการเลือกเซตอาหารนะครับที่มีอยู่ใน
ค่ะ
list สี่ห้ารายการเนี่ยไปเรื่อยๆไปเป็นขั้นเป็นขั้นเมนูจานที่สามที่สี่อย่างเงี้ยได้นะครับ
ถ้าจับคู่ก็จะราคาถูกกว่าด้วย
ใช่ครับก็จะคุ้มค่าคุ้มราคากว่า
เออคุ้มค่ากว่าเพราะบางทีพอชั่นใหญ่ๆนะเรากินไม่หมด จับคู่ดีกว่า จะได้รับประทานได้หลากหลายนะคะ
ใช
หมด่
ครับ
เนี่ย
โอ้ยมีหลายแบบมากเลยอะคุณ
หมดอยู่แล้วปลาตัวก็หมดอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะไปเลือกดูว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะคะ ทางร้านเขาก็จัดเอาไว้ให้มากมาย แล้วก็บริการ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
บริการจัดส่งนอกสถานที่ด้วย สามารถที่จะโทรไปได้ที่ไหนคะ
ได้เลยครับก็เบอร์ Call Center นะครับหนึ่งหกสี่สองนะครับแหลมเจริญ
ค่ะ
Delivery ครับ
อืม นะ ถ้าเกิดไม่สะดวกก็นี่แหละ ไปเลี้ยงกันที่บริษัทก็โทรได้เลย หนึ่งหกสี่สอง นะคะ
แต่ไปกินที่ร้านอร่อย
ที่ที่ร้านอร่อย
เบอร์อะไรเบอร์อะไรบอกเบอร์
ได้เลยครับเซ็นทรัลพระรามสามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่นะครับ
จ้า นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
นะคะ สองสามสี่ สองศูนย์สองสี่ หรือ add ไลน์มี at ข้างหน้าเนาะ มี at sign นะคะ เขียนว่าแหลมเลยพิมพ์ไป L A E M นะ แล้วก็ไปดู Facebook ได้ภาษาไทยเลยค่ะ แหลมเจริญซีฟู้ดค่ะคุณก้องหยุดไม่ได้แล้ว
โปรโมชั่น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 
โปรโมชั่น
อ่าอีกทีนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผู้ชมรายการอยู่นะครับเรามีโปรโมชั่นถึงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับคือทานครบ หนึ่งพัน บาทสามารถเลือกได้เลยเมนูห่อหมกปลาอินทรีนะครับหรือว่ายำปลาข้าวสารได้เลยครับ
นี่นะคะ
อ่า
ห่อหมกปลาอินทรีนะคะ แล้วก็ยำปลาข้าวสารนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากไปทานแล้วเจอเชฟไปเจอได้ที่สาขานี้ด้วยนะคะ เชฟจะอยู่
อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
ได้เลยครับ
เอาอยู่
เขาอยู่ครัวกลาง
ค่ะนะคะ
แต่เขาอยู่ในใจฉันตลอดเวลา
อืม กินอ่ะมาเชิญค่ะ
มอบป้าย
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
มีแฟนยัง
อ่ามีแล้วครับ
เอางั้นไม่มอบละจบ
<laughs>
<laughs> มอบป้ายนะ
ขอบพระคุณครับ
อร่อยจนต้องแบบ
นี่ไงแฟนเขายืนอยู่เนี่ย
แม่หรือเปล่า
ได้ ได้ two in one ไง
แม่
ได้เมียแล้วได้แม่ด้วยไง
อ่ะบอกเบอร์นี้บอกเบอร์สุดท้ายแล้ว
อ่ะอีกทีค่ะ
ครับผมแหลมเจริญซีฟู้ดสาขาเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ อยู่ชั้น หก นะครับ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งเลยครับ
ใช่ค่ะ ถ้า เดลิเวอรี่ นะคะก็ หนึ่งหกสี่สอง นะคะ สดเหมือนทานที่ร้านค่ะแต่ไปทานที่ร้านสนุกกว่า
แต่ไปกินที่ร้านดีกว่าพระรามสาม
อืม
ช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บไปขึ้นไปกินชั้นหกเลย
ใช่
Food Destination เซ็นทรัลพระรามสาม
ใช่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันด้วยนะเออ
อ่า
สิ้นเดือนเราไปมีงาน
มาที่เมืองไปกันนะ
ได้เลยครับ
เออ
ถูกไหม
คุณก้องเขาไปจัดตลาด
ได้เลยครับเดี๋ยว
แฟนแฟนอยู่ที่ไหนแฟนทำงานอะไร
ดารา
<laughs> แฟนก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความงามครับ
นี่ไงทำงานบันเทิงเหมือนกัน
อ่าครับ
เอาอีกแล้ว เขาชอบดิวฉีดฟอร์มาลีนให้หน้าเขานะคะ
<laughs>
มาค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วพี่ก้อง
รู้แล้วก็บอกสิ
<laughs> ก็สามารถที่จะติดตามได้รายการนี้มีทุกวันเนาะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะ
อ่า
อ่านะคะ ก้องซดพชร์มูนะคะ ก็มาเจอกันอย่างนี้ สิบเอ็ดโมงเช้านะ มีแต่ของดีๆมาให้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งซดทั้งมูนะ คุณก้อง อ่ะ คุณก้องลาสิลาคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขภาพดี
ก้องซดพชร์มู